เจ,จจเจ้านี่แม่ทาอยู่บ้านสุนระตองเภอแม่แต่งจังวัชีังใหม่ข้างแรกกลิ่นกาแฟตัวนี้แม่ทาปวดปวดก็นี่แม่ทากลิ่นกาแฟตัวนี้เข้าไปแม่ม่โมดเนาะเออแล้วก็มานเขาเขซื้อว่ายังแควนมาละแม่ทาก็หายปวดหายยางพอดีน้องคนบอกว่ามีโกโก้ตัวนี้โซขึ้นมาแม่บอกว่า แม่ก็กินยาโกโก้เข้าไปตอนเย็นคือนอนหลับด,ดีสบายดีเมื่อเจ้าอะ่ะตื่นเจ้ามาแม่สบายตัวเลยเดินไปไหนก็ได้มีไผยยากให่กินกาแฟแม่โมดตัวนี้ก็มาหาแม่ท้าได้เลยเจ้าแม่ทาอยู่ที่ไหนเจ้าแม่ทาอยู่บ้านสันปองอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อยู่ตำบลมอแกขีนอำเภอแม่แตง